สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Dday Cars นะครับผมวันนี้ผมอยู่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองรถคัดเกรดนะครับผมวันนี้เอาเจ้า New Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว smart มารีวิวแล้วนะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ สีขาวนะ เลขไมล์วิ่งเพียง สองหมื่นหกพัน โล รถประวัติศูนย์แท้เลขไมล์แท้ ไม่ตัดต่อไม่กอไมล์ ก่อน ที่จะรับรถเข้ามาบริษัทมีการตรวจสภาพ สองร้อยสิบห้า จุดให้นะครับผมสามารถขอใบเซอร์ได้ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในเรื่องการประวัติการชนหรือว่าโครงสร้างนะครับผมสามารถตรวจสอบได้นะครับผมออกใบเซอร์ให้ได้นะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว smart นะครับผมเลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับผมราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับผมผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน นะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะอ่ะมาดูรายละเอียดรถคันนี้กันว่ารายละเอียดรถคันนี้เป็นยังไงนะครับผมไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าแบบใหม่นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมคันนี้ซ้ายขวาเลยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่ว่าไฟเลี้ยวนะครับผมก็ยังเป็นไฮโดรเจนอยู่กระจังหน้านะครับผมเป็นสีขาวตัดสีดำเงานะ แล้วก็มี ช่องลมนะเป็นรังผึ้งนะครับผมคันนี้เจ้า New Toyota Yaris คันนี้นะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมไฟตัดหมอกไม่มีให้นะคันนี้นะครับผมคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็ยัง clean clean อยู่เลยไม่มีริ้วรอยนะครับผมไม่มีริ้วรอยนะในส่วนตัวล้อแม็กนะครับผมมาพร้อมขอบ สิบห้า นะครับผมยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า นะครับผมคันนี้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะยางปีเดียวกันกับรถเลยนะครับผมคันนี้นะวิ่งใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะครับผมวิ่งใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะคันนี้นะใครสนใจคันนี้ติดต่อมานะอ่ะมาดูด้านข้างกันด้านข้างกระจกมองข้างนะเป็นสีดำเงานะครับผมคันนี้นะ ลูกเล่นคันนี้บอกเลยว่า เหมือนรถป้ายแดงนะครับผมป้ายแดงแต่ว่าอยู่ในคราบมือสองนะอ่ะภายในนะครับผมภายในคันนี้เป็นสีดำนะเบาะหนังนะครับผมคันนี้เออเบาะหนังนะใครที่รอรถมือหนึ่งนานๆนะครับผมหรืออยากได้ เจนนี้นะครับผมสามารถติดต่อมาสอบถามได้นะราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับผมอ่ะ จอมีให้นะครับผมจอจอกลางนะหกนิ้วนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมแอร์นะไม่ได้แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะแต่ว่าแอร์ เป็นแอร์ออโต้นะครับผมเป็นแอร์ออโต้นะนะครับผมเกียร์ออโต้คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับผมเลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลนะอ่ะมาดูประตูกันว่าน็อตประตูขยับไหมนะครับผมนี่น็อตประตูเดิมๆนะไม่มีการถอดไม่มีการแกะไม่มีรอยขันนะครับผมอันนี้คือรถ เต็นท์ เพชรยนต์นะครับผมเป็นรถ มือสองคัดเกรดนะอ่ะแผ่นเพจอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้คือแผ่นเพจนะรถเป็นปีสองพันยี่สิบสี่เห็นไหมอ่ารถเป็นปีสองพันยี่สิบสี่เราไม่ได้แปลงนะเออเราไม่ได้แปลงเปลี่ยนหน้านะครับผมอันนี้เป็นรถ แท้นะครับผม body แท้นะรถออกจากศูนย์แท้เลยนะเป็นรถมือเดียวนะผมป้ายแดงนะรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมอ่ะมาดูเม็ดอาร์คเม็ดฟอสกันบ้างนะครับผมเม็ดอาร์คเม็ดฟอสนะอ่าเห็นไหม เหมือนเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมอันนี้คือรถไม่มีชนหนักนะผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะ ใครสนใจนะผม New Yaris คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะติดต่อมาได้นะผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหนึ่งเก้า นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะข้างหลังนะครับผมก็เป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังก็ไม่มีการขาดไม่มีการลุ่ยไม่มีการหลุดล่อนของหนังนะครับผมแล้วก็คอนโซลกลางนะครับผมคอนโซลกลางก็จะมีที่ชาร์จนะ Type C หนึ่ง port นะครับผม Type C หนึ่ง port นะ นี่ Type C หนึ่ง port นะครับผมแล้วก็ตรงนี้อ่า Type C สอง port เลยนะครับผมอันนี้นะเบาะหนังนะครับผม เพดานนะเพดานเป็นสีดำนะตัว smart นะครับผมเออดูดีดูดีนะครับผมดูดีเลยนะครับผมคันนี้อ่ะมาดูข้างหลังกัน หลังท้ายเดิมไหม มีชนมาหรือเปล่า นี่ด้านหลังของเราเปิดมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูยางอะไหล่กันก่อนว่ายางอะไหล่มีไหมเจนนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะ ยางอะไหล่ไม่มีแต่เรามี เดี๋ยวนี้โตโยต้าเขาจะ มีเครื่องนะครับผมเติมลมให้แล้วก็น้ำยา อุดรอยรั่วให้หนึ่ง หนึ่งหนึ่งขวดนะครับผมน้ำยาอุดรอยรั่วให้หนึ่งขวดนะแต่ก่อนมันจะเป็นยางอะไหล่เนาะแต่ว่าตอนนี้ ไม่มีแล้วโตโยต้าจะแถมเป็นแบบนี้แทนนะครับผมจากป้ายแดงเลยนะไม่มียางอะไหล่แต่ว่ามีที่เติมลมให้แล้วก็ อ่าน้ำยาอุดรอยรั่วหนึ่งขวดนะครับผมแล้วก็อ่ะมาดูประตูท้ายน็อตเดิมเห็นไหม ไม่มีขยับนะน็อตไม่มีการขยับไม่มีการขันไม่มีรอยขันเลยอันนี้คือน็อตเดิมรถคัดเกรดจริงนะครับผมที่เพชรยนต์ถ้าได้ถ้าอยากได้รถที่คุณภาพซื้อแล้ว ไม่ต้อง กังวลนะต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับผมนี่คันนี้ราคาเบาด้วยและได้รถปีใหม่ด้วยรถเราไม่มีการกอใหม่นะครับผมนี่นะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรถเป็นปี สองพันยี่สิบสี่นะครับผมเลขไมล์ สองหมื่นหก กิโล สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับผมคันนี้นะเป็นตัว Yaris New หนึ่งจุดสอง ตัว smart นะครับผมคันนี้นะกุญแจ push start แล้วนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายกดวางสายนะแต่ว่าตัวเบาะนะตัวเบาะก็ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับผมเบาะเป็นแบบ manual นะ จะปรับเอนหรือ จะเอาลงก็ได้ นี่เป็นของ โตโยต้าเนาะก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผม กระจกมองข้างนะ สามารถพับได้นะครับผมปรับ ไฟฟ้านะนะครับผมขึ้นลงออโต้สำหรับฝั่งผู้ขับเท่านั้นนะครับผมนะฝั่งผู้ขับเท่านั้นนะ มาในส่วนของเครื่องกันกับเจ้า Toyota New Yaris คันนี้นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ว่าคันนี้มีการน็อตขยับไหมแก้มซ้ายแก้มขวามีขยับหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมห้องเครื่องสไตล์เดิมๆนะ แห้งๆนะผมไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มไม่มี แม้สิ่งรั่วไหลของน้ำมันเครื่องนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูน็อตกันนะน็อตของเรานะผมมีการขยับหรือเปล่าฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับนะผมเม็ดข้างล่างน็อตล่างน็อตบนไม่มีขยับนะ อันนี้คือเดิมโรงงานนะผมรถของเราไม่มีประวัติการชนจริงๆนะครับผมนะ แก้มซ้ายก็ไม่มีการขยับนะครับผมแก้มซ้ายไม่มีการขยับไม่มีการขันนะครับผมรวมถึงไฟหน้าด้วยนะครับผมไฟหน้าไม่มีการถอดนะ ไฟหน้าไม่มีการถอดนะครับผมสีเดิมโรงงานนะครับผมสีเดิมโรงงานนะคานด้านหน้าไม่มีการขยับ นะครับผมอ่ะมาดูฝั่งขวาบ้างฝั่งขวา นะครับผมฝั่งขวาก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีการขยับไม่มีการขันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าหรือว่าน็อตแก้มข้างต่างๆนะ แล้วก็ ฝากระโปรงไม่มีขยับนะ ทั้งสองฝั่งน็อตมีขยับฝากระโปรงเดิมนะครับผมฝากระโปรงแท้นะฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงแท้นี่คือ Toyota Yaris รถมือสองที่เพชรยนต์นะครับผมถ้าใครสนใจคันนี้นะ เจ้า New Toyota Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับผมตัวสมาร์ทนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน โลนะ ราคา สี่แสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผม ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผม ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทนะ ใครสนใจ Yaris คันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ติดต่อมาได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะพี่ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครั้งถัดไป คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะ ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ